Porjai family
นะ
เราจะมากินอาหารเช้า
ใช่ ตอนนี้เราลงมาทานอาหารเช้านะคะ ที่โรงแรม Balcony seaside นะ ไปดูรายอาหารกัน นี่ อันนี้จะเป็นของรายการของเด็กก่อนเลย เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับ หมูปิ้ง อ่ะพอเพลินตักอะไรคะ ไก่ ปีกไก่ทอด ไม่กินเยอะนะลูก เข้าใจไหม ไอนะคะ มาต่อ นี่เป็นข้าวผัด ข้าวผัดของเด็กนะ นี่ก็เป็นวางช้อนส้อม นี่เป็น ปาท่องโก๋ซาลาเปา นี่เป็นอะไรคะ ผัดไทยกุ้งสด
ไข่ดาวมอง
อ๋อมีไข่ดาวอยู่ตรงนู้นเนี่ยค่ะลูก
ตรงไหน
นู่นค่ะนู่น
เอาไปหน่อย
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นี่เวลาการตักเป็นปาท่องโก๋อบชีส ไปพาน้องไปตักไข่ดาวก่อน ไปเลย นี่ไงคะลูก นี่ อันนี้ไส้กรอกค่ะ นี่เป็นไส้กรอกนะ
เอาไหน
อันนี้แฮม นี่ไข่ดาวรอก่อนลูกรอก่อนนะ กินเลย อ่ะ นี่ลูกตักเลยค่ะ อันฟ้าตักให้
แบบไข่ดาวแบบนี้
ฮะ
หนูชอบ
เอาเบคอนได้ไหม
เอาเบคอนไส้กรอก
อันนี้ก็จะเป็นเบคอนกรอบ ไข่ต้ม ไข่ลวก อันนี้เป็น ถั่วเน่า กิมจิ ผักดอง เป็นบรอกโคลี แพนเค้ก เบอร์เกอร์ปลา อันนี้ก็เป็น มาตรงนี้ฝั่งนี้ก่อน อันนี้จะเป็นพวกบาร์ผลไม้นะ อันนี้ก็จะมีพวก ขนมปังกรอบลูกเกด แคนตาลูป มีบาร์ถัดไปก็เป็นสลัดผัก นี่นะ ฝั่งนี้เอาเป็นอะไรคะ อ๋อ นี่เป็น ซุปมิโซะ อันนี้เป็นสเต็ก ซีฟู้ดสไตล์ญี่ปุ่น อ๋อ อันนี้ไก่เทอริยากิ เต้าหู้ราดซอสสไตล์ญี่ปุ่น ทาโกยากิกับเกี๊ยวซ่านะ อันนี้ แม่ออยกับพอใจทำอะไรคะ ฮะ ลวกเส้นอะไรลูก พอใจเอาอะไรคะลูก อันนี้เมนูอะไรคะ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ลวกเส้นราเมงเหรอ ลวกเส้นราเมง อันนี้เส้น ราเมงนะแล้วก็ลูกชิ้นใช่ไหม นี่ก็ไข่นกกระทาเครื่องเคียง อ๋อ ตรงนี้มีน้ำเต้าหู้นะครับ ดูรายอาหารนี่อ๋อนี่ผักโขม เป็นผัดเปรี้ยวหวานหมู ผัดกะเพราเนื้ออ๋อนี่เนื้อวัวนะ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ ข้าวต้ม นี่แล้วก็ เครื่องเคียงข้าวต้ม หมูหยอง กุนเชียง แล้วตรงนี้ก็เป็นข้าวสวยกับ มีข้าวญี่ปุ่นมีข้าวญี่ปุ่นด้วยนี่เป็นข้าวญี่ปุ่น อุ๊ย ตักเสร็จแล้วเหรอคะตักแล้วไปนั่งกินเลยลูก
ช้อนอยู่
ช้อนอยู่นู่นไงคะนู่นตรงนู้น นั่นไง ไปเอาเลยค่ะลูก ไป หลบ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 คุณนาเขาก่อนลูกหลบนาเขาก่อนค่ะ มาฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ เอาเลยค่ะ ไปที่โต๊ะเลยค่ะลูก อุ้ยเอาอะไรผิด ไป
สวัสดีตายัง
ไปเลย นี่ห้องบรรยากาศห้องอาหารนะครับ ไป
ไม่กิน
อ่ะ นี่ไอ้มาแล้วของพ่อเพลินเอามาเท่านี้เอง ฮะกินแค่นี้เหรอลูก ฮะ กินแค่นี้เหรอคะ ว่าทำไมกินน้อยจังอะข้าวไม่เอาเลยเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าไปตักของป๊าบ้างนะ โอเคค่ะ